ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องครับ งวด วันที่13พุธที่13พี่น้องเป็นยังไงน้อโศกหมานบ่น้อพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาพ่อใจดีกะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอีกเช่นเคยพี่น้อง นะครับ แนวทางลาวพัฒนาพ่อใจดี3งวดติดแล้วพี่น้อง3งวดติดมาแล้วตั้งแต่68มา16แล้วก็มา32พี่น้อง นะครับ กะบ่สร้างความผิดหวังให้พี่น้อง FC พ่อใจดี พี่น้องมาตามต่อแนวทาง งวดที่4พี่น้อง แต่ตามหลักสูตรนี่10งวดเต็มๆเด้พี่น้อง ที่เคยเอามาใส่กันเนาะพี่น้องเนาะสูตรนี่10งวดเต็มๆจังค่อยสิหยุดพักงวดหนึ่ง พี่น้อง นะครับให้พี่น้องติดตามไปอันนี้เป็นงวดที่4พี่น้องนะครับ งวดที่แรกมากับ68มางวดที่2กับ16 61พี่น้อง มางวดที่3กับ32พี่น้องนะครับ อยากให้พี่ให้น้องติดตามพ่อใจดีไปนำ นะครับเนาะเป็นงวดที่4พี่น้อง มันสิเป็นจังไดให้พี่น้อง พิจารณาติดตาม เบิ่งแย่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง นะครับเนาะเบิ่งก็อย่าเบิ่งซื่อๆพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเพื่อมันโชคมันลาภใส่ปีใหม่พี่น้อง คนเฮาบ่รู้จักอนาคตบ่รู้จักโชคชะตามามื้อใดบ่ฮู้จักคนพี่น้อง นะครับแนวทางพ่อใจดี กะเอาเป็นแค่แนวทางพี่น้องกะบ่ได้ไปการันตีคักมากมายกระดอกกระเดียพ่อใจดีกะบ่แม่นคน ที่สิวิเศษสั่งออกตัวนั้นตัวนี้ได้พี่น้อง อันนี้มันเป็นแค่ความเชื่อพี่น้องแค่ความเชื่อเนาะเป็นแค่แนวทาง แนวทางเฮามีครูบาอาจารย์พี่น้องมีครูมีบาเฮาก็ไปตามสูตรตามข้องตามทำนองที่เรียนมาพี่น้องครับผม เอาพี่น้อง วันศุกร์พี่น้องเด้อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่
เป็นตัวชั่วว่าขนาด
15เนาะพี่น้องเนาะคือมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ก็วันที่14วันศุกร์ที่15เนาะพี่น้องเอ้า เดี๋ยวใส่วันที่กันพี่น้อง วันที่ วันพุธ เอ้ยวันศุกร์นอกลืมเห็นบ่พี่น้อง บ่ได้พี่น้อง วันศุกร์พี่น้องเห็นบ่มันสิลืมได้พี่น้องเห็นบ่ วัน ศุกร์ วันศุกร์ที่15พี่น้อง วันศุกร์ที่15 ธคพี่น้องนะครับ2566พี่น้อง งวดนี้รู้สึกว่าสิมั่นใจหลายกว่างวดที่แล้ว3งวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดนี้แทนที่สิมั่นใจหลายที่สุดพี่น้องเลย นะครับ พ่อใจดีมั่นใจหลายที่สุดเลย นะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ฮึกเหิม เพราะว่ามันได้ตามสูตรมาตรงเป๊ะตรงเป๊ะพ่อใจดีก็เลยมั่นใจที่สุดเลยพี่น้อง นะ พ่อใจดีก็มั่นใจที่สุดเลยมื้อนี้ งวดวันที่15ที่จะถึงนี่มื้ออื่นนี่พี่น้องลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนา พ่อใจดีพี่น้อง แต่ว่าโอ้งามงามพี่น้อง มักที่สุดเลยพี่น้องนะครับ งวดนี้ก็ว่ามัน มาดีพี่น้องลาวพัฒนางวดนี้นะมืออื่นนี่นะพี่น้อง จัดเลยนะพี่น้องจัดเลยนะครับอย่าปล่อยให้โอกาสเสียโอกาสนะพี่น้องนะ คือจังพ่อใจดีเขากลุ่ม ของช่องเบ้าแหลมนะครับช่องเบ้าแหลมพารวยนะครับช่องน้อยเด้อ ช่องฮานอย นะครับ นั่นแหละครับก็บอกให้ FC ทุกคนว่าบ่ซื้อเสียใจเด้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ วันพุธที่ผ่านมาบ่ซื้อเสียใจบ่พี่น้อง นะครับ อีหยังก็เป็นไปได้เบิดครับเลขบ่สวยก็รวยได้คือกันพี่น้องมันสูตรไผสูตรมันสำนักไผสำนักมันครูบาอาจารย์คนละโตตนกันพี่น้อง อาจารย์ คนละอาจารย์กันพี่น้องนะครับเรียนคนละคู่กันพี่น้อง เนาะเพิ่นเรียนคู่หนึ่งเขาเรียนคู่สองคู่สามคู่สี่ไปพี่น้อง มันแนวทางเลยออกมาบ่ตรงกันพี่น้องนะครับ พี่น้องมักอาจารย์ใดก็จัด ตามใจมักตามใจชอบบ่มีไผบังคับพี่น้องนะครับถ้ามักพ่อใจดีพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะทางช่อง YouTube พ่อใจดี Channel เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนะครับ พี่น้องพ่อใจดีสิพาไปจับคู่แนวทางแม่นยำแนวทางผมมั่นใจที่สุดพี่น้องนะครับ นะมั่นใจที่สุดคือว่างวดที่ มื้ออื่นนี่พี่น้องวันศุกร์ที่15พี่น้องนะครับคือว่ารับประกันนะพี่น้องนะครับ รับประกันพี่น้องนะครับ คือว่า3งวดติดแล้วจังใดมันก็มาคล้องเก่าพี่น้องหนูเคยเที่ยวทางใด มันก็ต้องเที่ยวทางนั้นพี่น้อง คนไปให้ไปหน้าหน่อยนักหน่อยนะสิย่างลัดธงพี่น้องมันมีทางเขาก็ต้องไปตามทางพี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งเลขสายลูดสายวิ่งสายมักเมื่อยพี่น้องนะครับว่ามีหยังแหน่ วิ่ง ลูด วิ่งลูดพี่น้องวิ่งลูด6 6กับ9ได้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเบิดหนี้เบิดสินอยาก มีเงินไปเที่ยวปีใหม่ จัดพี่น้อง พ่อใจดีเอายี่ห้อ รับประกันเลย ว่า สุดยอดเพราะว่าเขามาเห็นแล้ว3งวดพี่น้องนะครับสายลูดสายวิ่งสายมักเมื่อยครับผม เตรียมตัวเตรียมใจ รอลุ้นกันพี่น้องนะครับเอาพี่น้องเมื่อเบิ่งการจับคู่ของพ่อใจดีมีอย่างแน่สิจับให้พี่ให้น้องเนาะ อ่ะพี่น้องไปเบิ่งไปพิจารณากันพี่น้องนะครับผม ไปเบิ่งไปชมกันเลย นะครับ62พี่น้อง63พี่น้อง64พี่น้อง แนวทางพ่อใจดีพี่น้องจับคู่ ให้เรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องมักกระจัดขัดกระพานได้ครับเด้อ อันนี้มันเป็นแค่แนวทางบ่ว่ากันพี่น้องพี่น้องมักกระจัดตามพ่อใจดีพี่น้องถ้าบ่มักพี่น้องกระพานได้ บ่ได้ว่ากันนะพี่น้องนะ อ่ะครับอีกชุดหนึ่งชุดต่อไปพี่น้องมาเบิ่งกัน นะครับ92 93 94นี่ครับคือแนวทางพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แนวทางพ่อใจดีพี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีสิจัดให้3ตัวพี่น้อง3ตัวมีอย่างแน่เดี๋ยวพ่อใจดีสิ จัดให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่ง ได้พิจารณากันแน่นอนพี่น้องครับผม นะครับแนวทาง3ตัว มีอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวมีอย่างแน่นะเดี๋ยวพ่อใจดีสิ จัดให้พี่น้อง ได้เอาไป พิจารณากันได้เลยพี่น้อง3ตัว พี่น้อง เนาะ มักกระจัดขัดกระพานแนวทางซื้อได้พี่น้องเด้อ3ตัว เม็ดเดียวพี่น้อง 3ตัว เม็ดเดียว 3ตัวเม็ดเดียวพี่น้อง พี่น้องว่ามีอย่างแน่พี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีสิพิจารณาพี่น้องเนาะ ให้เบิ่ง ได้ชมกัน เอาไปพิจารณากันพี่น้อง ผู้ใดไว้ใจพ่อใจดีก็ตามพี่น้อง ผู้ใด บ่มั่นใจก็นั่งเบิ่งบ่ว่ากัน เนาะ3ตัวเม็ดเดียวมีอย่างแน่พี่น้องไปเบิ่งกัน4 6 4 6 3พี่น้อง นะครับ เม็ดเดียวแข็งๆเลยพี่น้อง4 6 3เลข3ตัวเม็ดเดียวพี่น้อง อันนี้คือแนวทางพ่อใจดีพี่น้องนี่ครับผลงานที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนั้นงวดที่มันออก68นะพี่น้องแต่พ่อใจดีใส่วันที่ผิดพี่น้อง เนาะ พ่อใจดีใส่วันที่ผิดพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ก็ได้พี่น้องแล้วงวดที่2ต่อมาออก61พี่น้องแต่มันเป็น16ก็ถือว่าโอเคพี่น้องสายหลุดสายวิ่งสายมักเมื่อยเข่านะครับจับคู่กับเข่าพี่น้องต่อมางวดวันที่13ท่านว่าคือมื้อวานนี่พี่น้องนะ32เต็มๆพี่น้องเข่า สายวิ่งกับเข่าพี่น้องสายหลุดกับเข่าจับคู่กับเต็มๆเลยพี่น้องนะครับจับคู่ให้กับ32เต็มๆเลยพี่น้องนะครับเอาพี่น้องมามื้อนี้พี่น้องพิจารณาจัดตัวเน้นให้เลยพี่น้องนะครับ63พี่น้องนะครับวงกลมให้พร้อมพี่น้องเอาให้มั่นใจไปโลด นะครับเนาะ นี่แหละครับแนวทางพ่อใจดีพี่น้อง อ่ะผู้ใดมักกะจัด บ่มักกะผ่านพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับ พ่อใจดีกะ บ่มีหยังฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิปีใหม่กันแล้วมีแต่แนวทางดีๆแนวทางแม่นๆและก็มั่นคงเอามาฝากพี่ตอนน้องพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ซื้อกินซื้ออยากนำทางพี่น้องปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้แหละครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ